สวัสดีค่ะ กิฟจังนะคะ จากเพจ Candid Kibt ค่ะ วันนี้นะคะกิฟจังก็มีเปียโนไฟฟ้าที่เหมาะมากๆสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเรียนเปียโนนะคะหรือว่าเพิ่งเริ่มหัดเล่นเปียโนค่ะ แต่วันนี้กิฟจังไม่ได้มาแค่เปียโนไฟฟ้าตัวเดียวเท่านั้นนะ เพราะว่ามาพร้อมกันถึง 3 รุ่นด้วยกันเลยค่ะ ซึ่งก็เป็นเปียโนไฟฟ้าจากแบรนด์ The One นั่นเองค่ะ มาเริ่มกันที่รุ่นแรกนะคะ นั่นก็คือรุ่น Color นั่นเอง จุดเด่นของมันเลยก็คือ สีสันที่สดใสน่ารักมากๆค่ะ ที่มีมาให้เลือกด้วยกันถึง 7 สีด้วยกันค่ะ ส่วนรุ่นที่ 2 นะคะ มีชื่อว่ารุ่น Air ค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นสไตล์แบบบางโฉบเฉี่ยวจะเท่ๆนิดนึงนะคะ ถ้าใครที่แบบเท่ๆ cool ๆนะคะ ก็ต้องรุ่นนี้เลยค่ะ และในส่วนของรุ่นสุดท้ายนะคะ นั่นคือรุ่น Light นั่นเองค่ะ สังเกตว่ารุ่นนี้นะคะ มันจะมีความหรูหรา เพราะว่าด้วยวัสดุที่มันมีความมันแล้วก็เงานะคะ มันก็จะต่างจาก 2 ตัวก่อนนะคะ นั่นคือจะเป็นวัสดุแบบเป็นเนื้อ matte เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ชอบความหรูหราแบบสวยงาม elegant นะคะ ก็ต้องเป็นรุ่น Light นี้เลยค่ะ และทั้ง 3 รุ่นนี้นะคะ ราคาไม่ถึงหมื่นค่ะทุกคน ในส่วนของคีย์นะคะเปียโนทั้ง 3 รุ่นนี้นะคะ ก็คือมีคีย์จำนวนเท่ากันค่ะ ที่ 61 คีย์ก็คือถือว่าเป็นจำนวนคีย์ที่เป็นขั้นต่ำเนาะของเปียโนไฟฟ้าที่ควรจะมีค่ะ ถ้าเกิดต่ำกว่านี้เนี่ยก็จะเริ่มเล่นแล้วรู้สึกอึดอัดแล้ว เพราะฉะนั้น 61 คีย์ก็ถือว่าโอเคค่ะสำหรับคีย์เปียโนของทั้ง 3 รุ่นนี้เนาะนั่นคือเป็นคีย์ที่ไม่ได้มีเป็น hammer action เหมือนกับในเปียโนไม้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่ได้หนักเท่าค่ะ จะมีน้ำหนักที่เบากว่า เพราะฉะนั้นถ้าใครที่เพิ่งเริ่มเรียนหรือว่าเป็นเด็กน้อยตัวเล็กๆนะคะ เปียโนไฟฟ้าทั้ง 3 รุ่นนี้นะคะ ก็ถือว่าเหมาะเลยทีเดียวค่ะ เวลาเราจะเลือกซื้อเปียโนนอกจากเรื่องจำนวนคีย์แล้วก็เรื่องสัมผัสของคีย์น้ำหนักของคีย์นะคะ เรื่องนี้สำคัญมากนั่นคือเรื่องของ touch sensitivity นั่นคือเปียโนนั้นคีย์นั้นสามารถทำน้ำหนักดังเบาได้หรือเปล่า ทางตัว color นะคะจะไม่สามารถทำ touch sensitivity หรือว่าเสียงดังเบาได้ แต่ว่าในขณะที่ตัว air แล้วก็ตัว light สามารถทำได้นะคะ เดี๋ยวกิฟจังจะทำให้ดูนิดนึงนะคะ จะเริ่มจากเบาไปดังนะ มาเบา แต่ถ้าหากว่าเรายังเด็กหรือว่าเรายังเริ่มเล่นเริ่มเรียน เราอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องทำเสียงดังเบาก็ได้ อันนี้ก็อยู่ที่ว่าใครเหมาะกับประเภทไหนนะคะ อีกหนึ่งอย่างที่ทุกคนควรต้องรู้ไว้นะคะ ก็คือเวลาคีย์ที่ต่ำที่สุดนะคะ ระวังถ้าเป็นไฟฟ้าไม่ดีมันจะมีการ distort เกิดขึ้นนั่นคือเสียงมันจะซ่า แต่ตัวนี้นะคะลองดู เห็นไหมคะ เสียงค่อนข้างเคลียร์ เสียงไม่แตกเอางี้ดีกว่า เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเลือกเปียโนไฟฟ้า อย่าลืมดูตรงนี้ด้วยนะคะ มาดูกันที่ปุ่มฟังก์ชันกันบ้างค่ะ มาเริ่มกันที่ตัว Color นะคะ ต้องบอกว่าง่ายมากไม่ซับซ้อนค่ะ เพราะว่ามีแค่ 2 ปุ่มเท่านั้นค่ะ นั่นคือปุ่มเปิดปิดและปุ่มปรับความดังเบานั่นเองค่ะ ส่วนในรุ่นของ Air นะคะ ก็จะมีปุ่มเหมือนกันกับของรุ่น The Color เลยค่ะ แต่พอถึงตรงนี้หลายคนอาจจะ เอ๊ะ อ้าวทำได้แค่นี้เองเหรอ ถ้าจะปรับเสียงอื่นไม่มีเลยเหรอ ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่าเปียโนไฟฟ้าทั้ง 3 รุ่นนี้นะคะ เขาสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน The Smart One Piano ได้ ซึ่งมันจะทำอะไรได้อีกเยอะเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวกิจจังจะพูดหลังจากรีวิวภาพรวมของ 3 รุ่นนี้จบนะคะ แต่มาถึงในรุ่นของ Light นะคะ ต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยมันเพิ่มปุ่มเข้ามาให้เราค่ะ นอกจากปุ่มเปิดปิดปุ่มที่เป็นปรับความดังเบาแล้วนะคะ ก็ยังมีโทนด้วย รุ่นนี้นะคะ มันมีการเลือกเสียงให้ได้เลยค่ะ ในเครื่องของมัน เดี๋ยวกิจจังจะลองเลือกให้ดูสักนิดนึงนะคะ ว่ามีเสียงอะไรบ้าง ลองเลือกเสียงนี้เนาะ กดไป2ครั้ง ก็จะเป็นเสียงแบบกรึ้งกริ้งกรึ้งกริ้งกรึ้งกริ้งอันนี้อะไร โอ้ก็แบบดูแบบใหญ่ๆดีนะ ตัว Light เนี่ยมันจะพิเศษสักหน่อยเพราะว่าลำโพงเนี่ยมันใหญ่มากที่สุดกว่า 2 รุ่นนั้น เพราะฉะนั้นเสียงก็จะกระหึ่มมากกว่าตัวอื่น อีกปุ่มหนึ่งค่ะ ที่มันเพิ่มเข้ามานั่นคือปุ่ม sustain นั่นเองค่ะ สมมุติว่า เราไม่ได้เหยียบ pedal ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเรากด sustain เนี่ยมันก็จะเป็นเสียงก้องเหมือนกับเราเหยียบ pedal เลยแบบนี้ รุ่น Color จะไม่สามารถที่จะต่อ pedal ได้นะคะ แต่ว่าเราสามารถไปปรับในแอปพลิเคชันในจุดของ Reverb ได้ ให้มันมีความ Reverb มากสักหน่อย ก็จะเป็นทำให้เสียงก้องเหมือนกับเราเหยียบ pedal ตรงนี้ก็สามารถแก้ได้ค่ะ และในส่วนของ 2 รุ่นนะคะ ที่เป็นรุ่น Air แล้วก็รุ่น Light ตัวนี้ก็สามารถเสียบ pedal เข้าที่ด้านหลังได้ตามปกติเลยค่ะมาดูช่องที่เสียบด้านหลังกันบ้างนะคะ เริ่มที่ตัว Color ค่ะ ก็จะมีไม่มากค่ะ ก็คือจะมีที่เสียบสำหรับ power นะคะ แล้วก็จะมีช่องเสียบสำหรับ headphone ด้วย เผื่อว่า เอ๊ะ ไม่อยากจะทำให้คนข้างบ้านต้องหนวกหู ก็เสียบ headphone ซะ ก็จะไปออกหูเราคนเดียว ในส่วนของตัวที่ 2 นะคะ คือตัว Air Air อันนี้ก็จะเพิ่มเข้ามาจากของรุ่น Color นะคะ นั่นคือช่อง aux in แล้วก็ aux out ซึ่งตรงนี้แหละค่ะที่มันจะทำให้เราสามารถเปิด backing track ได้นะคะ ให้มันเป็น backing track แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นไปพร้อมๆกับ backing track ได้เลย ก็คือออกลำโพงของตัวเปียโน หรือว่า aux out ก็คือเราก็สามารถทำ MIDI ได้ ไปทำเพลงได้ ไปทำอะไรได้ทุกอย่างเลยนะคะ เหมือนเปียโนรุ่นสูงๆเลย แล้วก็นอกนั้นก็คือเหมือนกันเลยกับ Color นะคะ และในส่วนของรุ่นสุดท้ายนะคะ รุ่น Light ค่ะ ก็คือจะเหมือนกับ Air เลยนะคะ แต่ว่าจะเพิ่มมาให้อีกหนึ่งรูด้วยกันค่ะ นั่นคือช่องเสียบสำหรับเสียบไมโครโฟน in นั่นเอง และในส่วนของ Headphone นะคะ ก็คือตัวนี้ก็จะอยู่ที่เดียวกันกับรุ่น Air ค่ะ ก็คือจะอยู่ข้างหน้า เราจะสามารถเสียบไมโครโฟนเข้ามา แล้วก็ร้องเพลงไปด้วยก็ได้ แล้วก็เล่นเปียโนพร้อมกันไปด้วยก็ได้ โดยที่มันจะออกลำโพงคู่ใหญ่คู่นี้เลยนะคะ เอาง่ายๆเลยคือหิ้วตัวนี้ไปตัวเดียว ขอไมค์หนึ่งตัว เปิดคอนเสิร์ตจ้า ทั้ง 3 รุ่นนี้นะคะ ข้อดีคือสามารถใส่ถ่านได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นแปลว่าไม่ว่าคุณจะไปอยู่ที่ไหนทำอะไรก็สามารถพกไปได้ ถ้านักเรียนคนไหนไปเที่ยว อย่าลืมเอาไปซ้อมด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นต้องไปโหลดแอปมาก่อนนะคะ นั่นคือแอป The One Smart Piano นั่นเองค่ะ ก็คือมีทั้งใน Android แล้วก็มีทั้ง iOS เลยนะคะ เมื่อโหลดมาเสร็จแล้วหน้าตาแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดเป็นรุ่นของ Color แล้วก็รุ่น Air เนี่ย มันจะสะดวกมาก ๆ เพราะว่ามันสามารถ Bluetooth ได้เลย แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่น Lite นะคะ เขาก็จะมีสาย USB มาสำหรับเสียบให้ เสียบปุ๊บ ง่าย เสร็จแล้วจ้ะ มาดูฟังก์ชันแรกกันเลยดีกว่าค่ะ นั่นคือฟังก์ชันเลือกเสียงนั่นเอง กดตรงนี้นะคะ Sound Settings เราจะเห็นเป็นรูปเปียโนแบบนี้นะคะ ก็เอาเป็น Electric Piano ละกัน จะเลือกเสียงนี้ โห จริงๆต้องบอกว่ามันมีเสียงให้เลือกเนี่ยเยอะมากนะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสายหรือว่าเครื่องเป่าหลายร้อยเสียงมาก อ่ะ กิฟจังจะเลือกเสียง Phase EP 1เพราะฟังก์ชันเสียงต่อไปอันนี้ก็เจ๋งไม่แพ้กัน นั่นคือ Split Voice หรือว่าการแยก layer เสียงระหว่างฝั่งซ้าย แล้วก็ฝั่งขวานั่นเอง ทุกคนจะเห็นว่าหน้าจอตรงนี้นะคะ มันมีเห็นไหมเป็นสีม่วงจะเป็นมือซ้าย แล้วก็ลองดูตรงนี้ที่คีย์เนี่ยมันจะมีไฟขึ้นอยู่นั่นแปลว่า ตั้งแต่ซ้ายมือของไฟเนี่ยมันจะเป็นเสียง part ของ left hand ถ้าเกิดตรงนี้ก็คือจะเป็นขวามือ แต่ถ้าเราบอกว่าเอ๊ะฉันอยากจะเล่นมือซ้ายถึงตรงนี้ ไม่ยากกดนี้เลื่อนมานี่ค่ะ เลื่อนมาเลยค่ะ ปึ้ม มือขวานะคะ กิฟจังจะเลือก Warm Acoustic Piano Y part ทางด้านซ้ายนะคะ กิฟจังจะเลือกเป็น String Ensembles 1 ลองดูนะคะ นี่มือขวานะ ทีนี้ฝั่งซ้ายนะคะ ที่เลือกไปเมื่อกี้เป็น String Ensembles 1 นะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ฟังก์ชันเสียงต่อไปนะคะ นั่นคือ multiple voices หรือว่าการผสมเสียงนั่นเอง อันนี้นะคะก็คือการที่ทำให้เรากด1คีย์มันออกเป็น 2 เสียง เป็นทั้งหมด 2 คีย์ด้วยกันเป็นโนสีแดงก็คือจะเป็นโนเสียงแรก ส่วนสีเขียวก็จะเป็นอีกเสียงหนึ่งที่เราจะทำการผสมไปนั่นเองค่ะ เอาเป็น Phase EP 1 นะคะ ส่วนเสียงที่ 2 ที่จะผสมนะคะ ลองเป็นไวโอลิน slow attack ดีกว่าค่ะ ดูซิว่าจะเป็นยังไง ลองผสมกันดูแล้วกันเนาะ ส่วนถ้าใครที่บอกว่าอยากจะแยกเสียงด้วย แล้วก็อยากผสมเสียงด้วย ก็แค่เราก็กดไปที่ split and multiple voices นั่นเอง ก็สามารถแยกแล้วก็ผสมได้เหมือนเมื่อกี้นี้เลยค่ะ มาดูกันที่หัวข้อแรกนั่นคือ sheet music มันจะมีชีตเพลงหรือว่าโน้ตเพลงเนี่ย เป็นพันๆเพลงเลย ถ้าเกิดสมมติว่าเราเพิ่งเริ่มเล่นใช่ไหมก็กดความยากเนี่ยเป็นเลเวล1ก็พอ ก็จะมีเบิร์กมูเลอร์มีต่างๆนานา ก็จะเป็นแบบฝึกหัดเห็นไหมคะ ก็จะมีให้เลือกเยอะเลย มี classic exercise มีเพลงแบบ tradition เราลองมาเลือก classical ดูนะคะ อันนี้อะไร your favorite School Waltz หรอ Dolly's Dream ลองดูอันนี้ซิ sheet music เป็นยังไง เห็นไหมคะ ตรงนี้เราก็จะเห็นแล้วว่ามันจะมีโน้ตมาให้ แล้วก็ลองดูที่คีย์เปียโนนะ เห็นปะมันก็จะขึ้นทั้งสองมือเลย แล้วดู มันจะมีไฟอยู่ อันนี้คือเป็นโน้ตนะที่เขาเขียนไว้ แล้วก็แค่เล่นให้ตรงโน้ตและตรงแสงที่มันขึ้นมานั่นเองค่ะ เห็นไหมมันก็ตรงพอดี มาดูหัวข้อต่อไปกันบ้างค่ะ นั่นคือ Crash Course นั่นเองค่ะสำหรับหัวข้อนี้นะคะ มันจะเป็นการที่ให้เราเรียนเพลงต่อเพลงแบบทีละขั้นทีละขั้นเลยค่ะ เมื่อสักครู่นี้เป็นแค่ sheet music เนาะมันก็จะมีแค่โน้ตแล้วก็เล่นตามโน้ตไปพร้อมๆกันกับไฟที่มันขึ้น อันนี้เป็นสอนแบบตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นต้องเลือกเพลงก่อนเอา For Elise แล้วกัน เห็นไหมคะว่ามันจะมีทั้งหมด3 section ด้วยกัน แล้วก็มี whole piece ก็คือทั้งเพลง ปรับ tempo ได้ด้วย เราเอา tempo แบบ 100 ไปเลยปกติ อ๋อ นี่เป็นการฟัง ส่วน step ที่ 2 นะคะ เขาก็บอกว่าให้เป็น phase ของเล่นมือขวาค่ะ ลองมาหัดเล่นกันเลยดีกว่าค่ะอู้มีรูปมือด้วย เหมือนมือครูเลยค่ะ อ่ะ play มีไฟ มีนิ้วด้วย เล่นตามไฟเลย next step ไหนลองดู มาแล้ว perfect 100 คะแนนเต็ม อะไรแบบนี้นะคะทุกคน มันก็จะเป็นประมาณแบบนี้ แล้วเราก็ค่อยๆ เลื่อนไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นท่อนต่อไป ในส่วนที่ 3 นะคะ ก็เป็นส่วนของวิดีโอนั่นเองค่ะ ตรงนี้มันก็จะเป็นในส่วนที่เป็นในเรื่องของ tutorial หรือว่าเทคนิคต่างๆ หรือว่าเป็นบทเรียนบทที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่จะเป็นวิดีโอคอยสอนเรานั่นเองค่ะ 4นะคะ สุดท้ายนี้ต้องบอกว่ามันคือเกมค่ะ ที่กิฟจังรอคอยมานานมากแล้วนะคะ เราจะไปดูกันเลยว่าเราจะเล่นเกมอะไรดีอ่ะกิฟจังว่าเราควรจะเล่น Canon เขาวงเล็บแบบว่า right hand แค่มือขวามือเดียว จังหวะกลอง มีจังหวะกลองให้เรา มันมีแสงไฟเห็นป่ะ ก็คือเล่นตามแสงไฟที่ลงมาเลย มีบอกใบ้ที่นี้ โน้ตคู่ สบายมาก perfect โห แชร์ยาวด้วยตั้งเรียน กดแช่ยาว ตาลาย ก็เป็นเกมนะ ก็ถือว่ามีกิจกรรมอะไรที่ทำให้เราเรียนเปียโนหรือว่าเล่นเปียโนเนี่ยได้แบบสนุกแล้วก็ไม่น่าเบื่อเลยค่ะ ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยพอจบแล้วมันก็จะมีคะแนนให้ด้วยนะ มีดวงดาวให้ด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับฟังก์ชันเปียโนไฟฟ้า The One ทั้ง 3 รุ่นที่กิจจังนำมาบอกต่อกันนะคะ ก็อย่างไรก็ตามนะคะถ้าหากว่าใครที่กำลังเริ่มเรียนเปียโน หรือว่าเพิ่งเริ่มหัดเล่นเปียโนนะคะ แล้วก็กำลังมองหาเปียโนไฟฟ้าสักตัวหนึ่งนะคะ ที่เหมาะกับตัวเองนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะมีราคาย่อมเยาวแบบนี้นะคะ ไม่ถึงหมื่นเลยนะ แต่ละตัวที่สำคัญนะคะ พกพาสะดวกไปไหนก็สามารถไปซ้อมได้ด้วยค่ะอ้อและอย่าลืมโหลดแอป The One Smart Piano มาด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้การเล่นเปียโนของคุณ การเรียนเปียโนของคุณสนุกขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ กิฟจังแล้วก็น้อง The One ทั้ง 3 ตัวต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ชั้นนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะคะ ก็แค่กดปุ่ม split กดปุ่ม แล้วก็มาดูความสามารถของ Smart One Piano ไม่ใช่ The One Smart Piano ต่างหากค่ะ เอาใหม่นะคะ รู้สึกว่าอยากจะหาเปียโนสักตัวหนึ่งที่มีราคาย่อมเยาว สามารถที่จะเชื่อมต่อกลายเป็นสมาร์ทโฟนได้ด้วย
สมาร์ทเปียโน
สมาร์ทโฟน ไม่ได้จะทำมือถือเด้อ